ตอนนี้เรามี Discord แล้วนะ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย
เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้านารูโตะ Sage Master กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะสคริปต์ในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Final Strike กันอีกแล้วนะ เออ เย่ก็นั่นแหละนะ เราก็มาต่อกันกับ Anime Final Strike เลยเนาะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเวลาประมาณตีสามเนาะมันได้ทำการอัปเดตเนาะเป็นอัปเดตที่ ศูนย์จุดห้า เนาะ Tail Beast Invasion นั่นเองนะ ซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยก็ได้เพิ่มตัวละครมาประมาณ สาม ตัวเนาะก็จะเป็นเจ้า Naruto Sage Master เนาะอันนี้เป็น Evo เนาะแล้วก็เป็นเจ้าโอบิโตะสองร่างนะ อันนี้น่าจะมาจากอีเวนต์ใหม่มั้งไม่แน่ใจเนาะแล้วก็จะเป็นเจ้าทันเจโร่นะเออทันจิโร่หรือทันเจโร่นะทันจิโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่หาได้จากตู้ summon นั่นเองนะเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปต่อแล้วกันเนาะประมาณนั้นอืมแล้วก็มีเป็นร่าง shiny ของเจ้าวาชนะ ซึ่งตอนนี้กูก็ยังไม่ได้เลยนะเออคือสุ่มไปเป็นเขาเรียกว่าสุ่มไปเป็นแสนเพชรอะยังไม่ออกเลยนะสำหรับเรื่องของวาชนะเออแม่งออกโคตรจะยากเลยนะ ไม่รู้ว่า rate drop มันกี่เปอร์เซ็นต์นะเออก็โอเคนอกเรื่องอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าอานารูโตะ Sage Mode กันดีกว่าเนาะต้องเรียกว่า Sage Master ดิเออซึ่งใช่ครับเราก็ยังคงอัดในแท็บเล็ตเหมือนเดิมนะเออโดยสำหรับ stat ของเจ้านารูโตะ Sage Master ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในเกมชื่อว่านารูโตะ Sage Master นะเป็นวงเล็บเนาะเป็นตัวละครระดับ Mythic นะเออก็คือ Evo สามขั้นเนาะสำหรับนารูโตะนะแต่ว่าเป็น Mythic เหมือนเดิมเนาะแล้วก็มี trait เป็น Onslaught นะเออเป็นตัวละครธาตุม้าเนาะหรือว่า Nature นั่นเองนะแล้วก็เป็นตัวตีกายภาพเป็นตัว ground เนาะก็คือวางปุ๊บยังไม่ตีแอร์เลเวลค่อนข้างกังนิดนึงเนาะก็ดูเลเวลนี้ไปก่อนนะเออแล้วก็ stat เป็น Triple S Double S แล้วก็เป็น Triple S นั่นเองนะอัพสูงสุดได้ที่ สิบเจ็ด ขั้นนั่นเองเลยเนาะ passive ก็มีนะ เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมเอาแล้วกันนะ เออ แล้วก็เรากดดูโมเดลได้ไหม กดดูไม่ได้นะ มันติด เอาได้ดีกว่า โอเค มันติดปุ่มวิ่งเนาะ ต้องแบบ อ่า ประมาณนี้ โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เออ ก็ค่อนข้างเท่ดีนะ แต่ว่าเราไม่รู้นะว่ามันต่างจากร่างสองยังไงนะ เออ แล้วก็ cosmetic เนาะ ตัวละครเราก็จะใส่ชุดของพี่แกนะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับ อ่าคัมภีร์เนาะอยู่ที่ข้างหลังเรานั่นเองนะ ตอนวิ่งก็จะเป็นท่าแบบท่าวิ่งนารูโตะประมาณนี้เลยนะ เออ ซึ่งเจ้านารูโตะเนาะสามารถหาได้จากตู้ summon ทั่วๆไปเลยนะ อืม ตอนนี้ก็เข้าตู้อยู่นะ นี่โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้ากลางตู้เนี่ย ห้าสิบ ถ้าริมตู้เนี่ย ยี่สิบ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในตู้เลยก็แค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ เออ แล้วก็ของ Evo ขั้นแรกของเจ้านารูโตะเนาะก็สามารถมา craft ได้นะ เออ ก็จะเป็น Sage Scroll นั่นเองนะ เออ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งเนี่ยก็คือเราต้องไปลงอีเวนต์เนาะ ก็เป็นอีเวนต์คูรูมิ เอ้ย คูรามะ คูรูมิมันเมโลดี้ เออ นี่ Tail Beast Unleashed นะ ก็ลง X หนึ่งเนาะ เพราะว่า X สองยังไม่เล่นเนาะ แล้วก็ทำการฟาร์มเป็นเรื่องของ H band มาเนาะ ก็จะนี่อันนี้เลย สามร้อย อันนะ ในการแลกของ Evo เจ้า Naruto Sage Master นั่นเองนะ เออ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะว่าสำหรับเจ้า Naruto Sage Master เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้า Naruto Sage Master เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งค่าวางของพี่แกเนาะอยู่ที่ แปดร้อย นะ ก็เดี๋ยววางกันเลยละกันเนาะ อืม เป็นตัวต้นเกมได้อยู่นะ แปดร้อย เนาะ ปึ๊บ เฮ้ย วางตรงนี้ไม่ชัด วางนี้กัน ปึ๊บ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ เนาะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะ แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วิเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น buff เรื่องของ Onslaught เนาะ ก็จะบวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกระยะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็วางขั้นแรกเนี่ยตีแบบ circle เนาะ ตีพื้นเดียวไม่ตีแอร์ แล้วก็เรื่องของ passive เนาะ มันมีอยู่ประมาณ สาม อันนะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น Nature Energy เนาะ หลังจากทำการฆ่ามอน สิบ ตัวเนี่ย การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และบวกระยะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น สิบสอง วิ อืม ก็จะสามารถใช้ passive นี้ได้อีกครั้งเนาะ ก็คือ cooldown สิบสอง วินะสำหรับ passive นี้เนาะ เออ Nature Energy นะ แล้วก็เป็น Special Bond นะ ถ้าสมมุติว่าเราวางซาสึเกะในระยะของเจ้านารูโตะเนาะ ก็จะบวกระยะกับ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ เออ นี่ไง อันนี้ได้ละ Nature อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ นี่จะบวก ห้าสิบ ห้าสิบ อืม แล้วเห็นไหมมันก็จะหายไปเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนั้นนะ สำหรับ passive สุดท้ายเนาะ เป็นจักระ Overflow นะ อ่า เมื่อเริ่ม wave เนาะ แบบเริ่ม wave ใหม่อะไรอย่างเงี้ย อ่า พรรคพวกหรือว่าตัวละครที่อยู่ใกล้ๆนะ จะได้รับ damage สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินั่นเองนะ ก็คือ อ่า ตัวละครที่อยู่ในระยะหรือว่าอยู่ใกล้ๆของเจ้านารูโตะเนาะ จะได้รับ damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการเริ่มต้นของ wave ประมาณนั้น ก็คือตอนนี้ wave สิบสี่ เนาะ พอเด้ง wave สิบห้า ปุ๊บก็จะบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูเรื่องของแอนิเมชันหน่อยดีกว่า อ่ะ เป็นยังไง อ่ะ ก็เป็นการเสกร่างโคลนออกมาเนาะ แล้วก็พุ่งเป็น ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ ไซมอน อืม ประมาณนี้ ลาเซงกันเหรอ จักระ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เราก็ไม่รู้จักเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูนารูโตะ อืม ประมาณนี้ อืม มีเสียงนะ ข้อนี้คือมีเสียงนะ ปุ๊บปุ๊บ อืม แล้วก็พุ่งใส่ประมาณนี้ คือต้องเข้าใจนะว่า damage มันน้อยก็เพราะว่าเรื่องของเลเวลมันน้อยด้วยนะ เลเวลสามเองเนาะ เออ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันเนาะ อ่ะ ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Summon Jetsu Impel นะ ใช้เงินอัพ สองพันเจ็ดร้อย damage ก็จะเป็น สองพันแปดร้อยสามสิบ นะ ระยะ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ cooldown สี่จุดเจ็ด วินั่นเองเนาะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะ ไหนดูแอนิเมชันหน่อยสิ Summon Jetsu Impel อะไรสักอย่างนึง โอ้ย เซกบ เสกเป็นกบลงมาเนาะ ปุ่ม อืม เสกเป็นกบลงมาทุบนะ เราไม่รู้ว่ากบไอตัวกบตัวเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะ เพราะว่าเราไม่เคยดูนารูโตะเนาะ อืม เสกกบลงมาทุบมอนนะ ปุ๊บ ก็ทำ damage แค่ฮิตเดียวนะ ถือว่าแอนิเมชันเท่ด้วยนะ ประเด็นอะ อืม ตูม อืม ประมาณนี้ก็เป็นการเสกกบออกมาทุบมอนนะ ตีค่อนข้างไวนะ แอนิเมชันเท่ด้วย อ๋อ ไม่ได้ทุบว่ามันเหมือนเป็นใช้มีดอะ มีดปักดาบลงไปในพื้นเนาะ มันก็สร้าง damage ประมาณนั้น ตุ่ม เท่นะ ถือว่าเท่นะ เออ ก็เดี๋ยวลองอัพต่อแล้วกัน แล้วก็วงค่อนข้างใหญ่นะสำหรับ circle เนาะ ขั้นนี้เป็น circle นะ แล้วก็ยังไม่ตีแอร์นะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย อ่ะ ขั้นต่อไปนะ ชื่อท่าว่าโอดามะลาเซงกันเนาะ ใช้เงินอัพห้าพัน damage จะเป็น สี่พันสองร้อยห้าสิบ เนาะ ระยะ สามสิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ cooldown สี่จุดสาม วิเนาะ ตีเป็น circle นะ แล้วก็ยังไม่ตีแอร์นะ ไหนดูดิ อ่ะ ก็เป็นการใช้ลาเซงกันลูกใหญ่ๆมั้ง อ่ะ เสกร่างโคลนปั้นลาเซงกันแล้วก็กระโดดใส่มอนนะ ประมาณนี้ ปุ๊บ ปิ้ว ตูม ค่อนข้างเท่นะ แต่ว่าทำ damage แค่ฮิตเดียวเนาะ ตูม อืม ประมาณนี้ ปุ๊บ ตูม อ่า เท่นะ อ่ะ ปุ๊บ โดด ตูม โอเค ปุ๊บ โดด ตูม อ่ะ ปุ๊บ โดด ตูม ประมาณนี้สำหรับท่านี้ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ ค่อนข้างเท่นะ แล้ววงใหญ่มากเลยนะ ท่านี้ อ่ะ ขั้นต่อไปนะ ชื่อท่าว่า Torch Fire Bird นะ ใช้เงินอัพ แปดพัน damage เนี่ยจะเป็น ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะ แล้วก็ระยะ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะ แล้วก็ cooldown ในที่ สามจุดแปด วิเนาะ อันนี้ถ้าบวกกับไอ้ Nature Energy นะ damage จะเด้งเห็นอยู่เมื่อกี้แวบๆนะ เออ บวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณนั้น อืม ขั้นนี้ก็ตีเป็น circle เหมือนเดิมนะ circle ค่อนข้างใหญ่เนาะ แต่ว่ายังไม่ตีแอร์นะสำหรับท่านี้ นี่ circle ค่อนข้างใหญ่นะ จริงๆ damage น่าจะเยอะกว่านี้นะ ถ้าสมมติว่าเวลมันเยอะกว่านี้เนาะ อืม ประมาณนั้น อ่ะ ขั้นนี้เนี่ยก็เป็นการเสกกบเหมือนเดิมนะ แต่คราวนี้กบจะเปลี่ยนจากการเอาปาก อ่า เอามีดปักเนาะ เป็นการพ่นไฟแทนนะ เออ ปึ๊บ ตูม ประมาณนี้ก็ทำ damage แค่ฮิตเดียวเนาะ อ่ะ ท่านี้พ่นไฟนะ แต่ว่ายังไม่มีเอฟเฟกต์ของไฟ dot อะไรประมาณนั้นนะ อืม ไป พ่นไป ปุ้ง โดดพุ่ง ปุ้ง อ่ะ ประมาณนี้ อืม ปุ้ง แต่ เอ้า แต่เขาทำไอ้แอนิเมชันกบเท่ดีนะ ทอสอะไรเนี่ย ปุ๊บ ปุ้ง อ่ะ ถ้าถ้าเปิดเอฟเฟกต์ได้เยอะกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้นะ เออ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ไม่แต่อัพเยอะมาก ขั้นต่อไปเนี่ยที่ท่าว่าลาเซโชริเคนนะ ใช้เงินนับหมื่นหนึ่ง damage ก็จะเป็น แปดพันสองร้อยสามสิบ เนาะ ระยะ สี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ cooldown หกจุดสาม วินะ ขั้นนี้ตีเป็นแบบ circle เนาะ แล้วก็ยังไม่ตีแอร์เหมือนเดิมเลยนะ โอ้ ถ้ามาขนาดนี้แล้วดูทรงน่าจะไม่ตีแอร์ละสำหรับนารูโตะนะ อืม ก็เป็นการปั้นบอลเนาะเสกร่างโคลนขึ้นมา ปุ๊บ ปั้นบอลนะแล้วก็โยนไป ตูมอ่ะค่อนข้างเท่นะสำหรับราเซงกันเนาะ ปุ๊บ เปี้ยงที่สำคัญนะมันมีเสียงเว้ยอันนี้ดีอันนี้ดีปุ๊บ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  โยน ตูมอืมประมาณนี้ ปุ๊บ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  ตูมอ่าประมาณนี้แต่มันตีฮิตเดียวนะสำหรับเรื่องของนารูโตะมันไม่ได้ตี multi-hit นะเออก็เดี๋ยวต่อแล้วกันเนาะ อืมอ่ะโหยังมีท่าอีกนะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่าโอดามะราเซงกันบัลเลจนะใช้เงินอัพ แปดพัน damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะแล้วก็ไม่ดิต้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ นะแล้วก็ระยะเนี่ยอ่ะอันนี้พอบวก nature เนาะ damage ก็จะเป็นเอ้ยระยะก็จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ cooldown จะเป็น สามจุดแปด วินะขั้นนี้ตีแอร์แล้วนะเออเป็นไฮบริดแล้วเนาะแล้วก็ยังคงตีเป็น circle เหมือนเดิมนะเดี๋ยวดูแอนิเมชันหน่อยดิโอ้แต่ท่าอลังการมาก โหท่าอลังการและแหลกด้วยนะ โอ้ย อ๋อมันเสกเป็นร่างโคลนแยกร่างเว้ยแล้วก็ใช้เป็นลาเซงกันน่ะปุ๊บเห็นปะ มันใช้ลาเซงกันรวมกันน่ะเนี่ยเนี่ยมันเสกเป็นร่างโคลนแล้วก็โยนลาเซงกันน่ะใส่มอนนะแบบเนี่ยเนี่ยเห็นปะเสกเป็นร่างโคลนออกมาแล้วก็กระโดดลาเซงกันใส่มอนนะเฮ้ยท่านี้เท่นะดูดิปุ๊บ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 อ่ะขั้นนี้เห็นได้ชัดนะว่า multi-hit นะ ปุ้ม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 เออดูดิ ปุ้ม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 เฮ้ยเท่ว่ะท่านี้เท่ท่านี้เท่ เออเนี่ยแล้วก็กระโดดใส่มอนนะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าโยนลาเซงกันใส่มอนนะแล้วก็ค่อนข้างแหลกด้วยนะสำหรับท่านี้โอ้เคลียร์มอนหมดเลยอะ เชี่ยเอาจริงปะ ขั้นนี้ damage เป็นหมื่นแล้วอะขนาดเลเวลสามเองนะเนี่ยเอออ่ะเดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคอัพตันแล้วโดย damage อัพตันเนาะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะอันนี้ไม่รวมกับไอ้ Nature Energy นะเอออันนี้ไม่รวมกับ Nature Energy เนาะแล้วก็ระยะเนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะ cooldown สามจุดห้า วิอัพตันเนี่ยตีเป็นแบบ Circle เนาะแล้วก็ตีเป็น Hybrid นะเออแล้วก็ Passive ก็เป็น Nature Energy เนาะ Special Bond แล้วก็จักระ Overflow นั่นเองนะก็เดี๋ยวลอง buff เลยแล้วกันเนาะซึ่งตอนนี้เรารู้ละคือตัว buff damage เนาะก็จะเป็นเจ้าโอริฮิเมะนั่นเองนะ หาได้จากด่านบีที่เป็น Legend เนาะ อ่ะวางไป อ่ะโอเคก็ลองกด Divine Grace นะ ปุ๊บ Divine Grace อ่ะเราต้องทำการ auto ไว้ พอเพิ่ม Divine Grace เนาะ damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะอุ้ยบวก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้บวก damage แค่ของโอริฮิเมะเนาะก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ เนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราวางเป็นเจ้าซาสึเกะใส่วงไปด้วย damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะอันนี้ไม่รวมกับ buff Nature Energy มันนะเออ แต่มันไม่ได้บวกระยะแฮะทำไมมันมาบวกให้ซาสึเกะอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะเออ แต่ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Naruto Sage Master นะ เออ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่ดีนะ เออ แล้วก็อันนี้เวลน้อยนะ ถ้าได้ The One นี่ระเบิดอะก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Naruto Sage Master นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะ อ่า ที่ค่อนข้างเท่นะ เรื่องของ Passive อ่า ไม่ใช่ต้องเรียกว่าเรื่องของ Particle Effect Animation ถือว่าค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะ เออ แล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ไม่ควรหมิ่นนะ มันเป็นตัวที่เก่งอยู่นะ เออ เก่งในระดับหนึ่งเลยนะ ก็ของต้องไปปั้นเวลสักนิดนึงนะ เออ ถึงจะดูดีกว่านี้หน่อยนะ อันนี้คือเวลมันน้อยนะ เออ แล้วก็ถ้าเอาไปเล่นคู่กับซาสึกิน่าจะแบบอภิมหาระเบิดเลยนะ มัน buff เพื่อนได้ด้วยนะประเด็นนะ อืม ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Naruto Sage Master นะ ก็เป็นตัวละครแรกของอัปเดต อ่า ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะ เออ ก็คลิปต่อไปน่าจะเป็นทันจิโร่มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่โอบิโตะนี่ปล่อยไว้ก่อนเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้หาได้จากไหนนะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Naruto Sage Master นะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย
พื้นที่ยังว่าง เปิดรับสปอนเซอร์และโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Robux หรือว่าอะไรก็ตาม สปอนมาเถอะนะ เออ จะได้หาตังค์มาจ่ายค่าไฟนะ แต่ว่าพวกเว็บพนัน หรือว่าพวก YouTube Netflix ราคาถูกกูไม่เอา แค่นี้แหละ